ดู ไอเนี่ย คุณยังไงเนี่ยมีน่า
อะไร
คุณยังไงเนี่ยมันคืออะไร
อะไรอ่ะ
คืออะไรผัว คืออะไรผัวมาทำงานแล้วตัวเองไปไลฟ์สดคุยกับผู้ชายเหรอ
เพื่อน
เพื่อนที่เขาบอกว่าเขาบอกว่าผู้ชายมาปลอบเธอมาอะไรเนี่ยเอาหวังเฮียอะไรเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อนมึงมีน่าฟังกู เธอไม่มีเพื่อนเธอไม่มีเพื่อนสักคนเพื่อนเธออะมีเขาคนเดียว กูเนี่ยผัวมึงเนี่ยเพื่อนมึงมึงไม่มีเพื่อนเข้าใจไหม ผู้ชายผู้ชายที่มันเข้ามาคุยกับมึงอ่ะหวัง เข้าใจอ่ะเธอเข้าใจไหมเนี่ย ต้องต้องให้พูดตรงๆถึงจะเข้าใจใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ ไม่เข้าใจ
คืออะไรทำหน้าอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ก็ไม่เข้าใจตรงที่ว่า ก็ก็แค่น้อยใจเปล่าวะ
ไม่น้อยใจอะไรเธอ น้อยใจคือน้อยใจอะไรเขาก็คุยกันแล้วไง ก็คุยกันแล้วไงเธอ
คือเอาคอนเทนต์มาแลกกับความรู้สึกเขาเหรอ
ไม่เขาไม่ได้เอาคอนเทนต์มาแลกความรู้สึกเธอครับแต่คือเขาไม่ตั้งใจจริงๆคือมาถ่าย เอ็ม วี เฉยมัน ไอ้มันก็คอนเทนต์แค่นั้นจริงๆอ่ะมันมีแค่นั้นจริงๆในกล้องเธอจริง
เอ็ม เอ็ม วี มันต้องมีนางเอกมันต้องมีนางเอกใน เอ็ม วี ด้วยเหรอ
ๆไม่ ไม่ครับแต่ว่าเพลงนี้มันเรื่องผู้หญิงไงคือเขาขอโทษรักกันนะเขาไม่ถามว่าเธออย่าร้องไห้เธอทำหน้างั้นเดี๋ยวเขาร้องตามเขา stream อยู่เนี่ย ขอร้อง เธอ
มีเรื่องผู้หญิงอะไรอ่ะ
เรื่องผู้หญิงเลย
จริงๆมันมันมันเป็นเขาก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นเธอก็ได้แต่เธอไม่อยู่ไง
เขาก็
ก็เธอก็ออกเธอก็ออก เอ็ม วี กับเขาไปทั้งสามสี่ เอ็ม วี แล้วที่รัก
คือเขาออก ไปหลาย เอ็ม วี แล้วเธอก็เลยเอาอีกคนมาแทนที่เขาเอ็มวีนี้
ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นคือเขามารังสิตไงแล้วเขาถ่ายพอดีไงมีกล้องพอดีไง ที่รักรักกันเธออย่าทำหน้างั้นดิเธอรู้ไหมเธอมาขึ้นไลฟ์สดอย่างนี้เธอมาร้องไห้มาอย่างนี้คือแบบคนมันมองเขาแย่จัดเลยเนี่ยเธอมันไม่ใช่ว่าเขาห่วงภาพลักษณ์ตัวเองว่าแบบ กูต้องดูดีต้องอะไรอย่างเดียวแต่เขาไม่อยากให้แฟนเขามาแบบมาร้องไห้อย่างนี้เว้ยคือไอ้ที่เขาไม่ได้เป็นแฟนที่ขนาดนั้นตอนอยู่ด้วยกันเรามีความสุขขนาดไหนเรารักกันขนาดไหนเธอก็รู้อยู่วีน่า เธอ หยุดเธอหยุดน้ำตาซึมเธอหยุดร้องไห้ออกไลฟ์อย่างนี้ได้แล้วเธอดูเธอเธอรู้ไหมคนดูเท่าไหร่เนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะมันไม่เหมือนก่อนเราคบกันแล้วนะเธอที่มันไม่ได้มีใครมาสนใจอะไรเราอะ ตอนนี้เราทำอะไรคนมันแคปไปลงหมดเลยนะเธอเธอคิดดีๆวีน่าเธอรักเขาไหมเนี่ย ตอบรักไหม
เขารักเว้ย
ถ้ารักก็ถ้ารักก็ลงถ้ารักก็ลงไลฟ์โอเคไหมไม่ต้องมาไลฟ์ไม่ต้องไลฟ์สดแล้วเชื่อเขา ไลฟ์ให้เขาไลฟ์สดไปให้ อันนั้นอันนั้นงานเขาหน้าที่เขาเธอเธอไม่ต้องไลฟ์สดเธอเป็นเธอเป็นแฟนที่ดีของเขาพอเป็นเด็กดีของเขาพอโอเคไหม ได้ไหม
แค่เพื่อนเขาเข้ามา บอกเขาว่าเอออย่าคิดมากอย่างนั้นอย่างนี้ในไลฟ์สดแต่เธอไปนั่งชิดใกล้ผู้หญิงคือบอกเขา อย่างนั้นอย่างนี้ ว่าเพื่อนเขาอย่างนี้
อะไรบอก บอกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ บอกเขาอย่างนั้น บอกอย่างนั้นอย่างนี้คืออะไรคือหมายถึงอะไร
แค่เพื่อนเขามาบอกเขาว่าเออมึงอย่าร้องไห้อย่างอย่างนั้นอย่างนี้ แค่เนี้ยแค่เข้าในแค่เข้าในไลฟ์เนี่ยแค่มันเข้ามาในไลฟ์เนี่ยแต่เธออะอยู่กับผู้หญิงอะ เอาผู้หญิงเข้า stream อะ จนแฟนคลับมันเข้าใจผิดอะจนแฟนคลับมันเอาเทียบกับเขาอะเขารู้สึกโคตรด้อยค่าเขารู้สึกโคตรไม่มั่นใจอะ
เธอฟังเขาคือเธอคือ คือผู้หญิงของเขาคือเธอคนเดียวไม่มีคนอื่น ใครจะชอบเขาหรืออะไรเขาเขาเขาไม่รู้เขาคือไม่สนน่ะ คืองานก็คืองานน่ะเงินไอ้ที่เงินเขามีตั้งเยอะไอ้ที่ก็จ้างแม่งมาถ่าย เอ บี เฉยก็ให้เงินไปแค่นั้นเองเธอเขาไม่ชอบไม่ได้อะไรมาเลยคนที่คนที่เขารักคือเธอเว้ยแค่นั้นเองเลยวีน่าเข้าใจง่ายๆเลยถ้าไม่รักจะไปหาถึงเชียงใหม่วะไกลปะอุดรเชียงใหม่ไกลปะ
โอ้ยเขาถ่ายงานอีนี่กูว่าบ้าบ้าไอ้เหี้ยอะไรมึงไง มึงลองมาเป็นกูไหมล่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยเธอแฟนคลับยังบอก แฟนคลับยังบอกว่าอะไรเนี่ยแค่เรื่องงานยังไม่เข้าใจเนี่ย ไม่แต่ เขาไม่ได้ว่าเธอแต่เขาเข้าใจที่เธอโกรธอยู่แต่หมายถึงเธอก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันเรื่องงานเข้าใจไหม
เข้าใจเว้ยว่าเรื่องงาน แต่บางแต่บางทีอะคำพูดอะไรมันก็ safe หน่อยก็ได้ไม่จำเป็นต้อง มันรู้สึกไม่พิเศษอะเข้าใจปะ
เธอพิเศษสำหรับเขาที่สุดละ เขาจะไปสักชื่อเธอเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย พิเศษพอเปล่า เธอบอกให้เขาสักวันนี้เขาก็เกือบสักแล้วแต่ว่ามันไม่ทันเนี่ยต้องรีบมาสตูก่อนเนี่ย เนี่ยแฟนคลับด่าเต็มเลยทำงานเสียอัดเพลงก่อนดีกว่าเออคือเขาเสีย เขาเสียค่าชั่วโมงเท่าสตูเนี่ยชั่วโมงละพันเลยนะเนี่ยเขาไปอัดเพลงก่อนนะ อะไรนะ
จะเข้ามาทำไม
เอาก็แฟนเขาร้องไห้สุดที่รักเขาร้องไห้เขาต้องเข้ามาปลอบดีจะให้คนอื่นปลอบหรือไงแม่ เข้าใจไหมเนี่ย รักไหมบอกก่อนรักไหมตอบ
ช่างมันเถอะเจ ใครจะได้
รักไหมตอบ
เหี้ย
รักไหม ตอบ
ก็บอกว่ารักรักรัก
ครับรักเหมือนกันแค่นี้แหละเจอกันวันที่ยี่สิบเอ็ดตามสัญญาด้วยนะอย่าผิดสัญญานะเดี๋ยวซื้อตั๋วเครื่องบินให้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเธอขึ้นเครื่องมาพร้อมเปอร์เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อตั๋วเครื่องบินให้เดี๋ยวซื้อตั๋วเครื่องบินให้พร้อมเปอร์ไอโบด้วยสามคนอ่ะมาอุดรอ่ะเดี๋ยวซื้อตั๋วให้มาพร้อมกันเลยแค่นี้แหละอย่าเบี้ยวนะเว้ย ไปละทำงานละ ฮัลโหลเธอมีอะไรนักหนามีใครมาใครมามิ้นอะไรอีกอ่ะใครด่าอะไรเขาอีกอ่ะ
เพราะมันด่าเขากันอะบอกถ้าไม่มีเจแกคงไม่มีบทหรอก
เอาไม่ก็เขาบอกเธอแล้วใช่ไหมวีน่าเขาบอกเราใช่ไหมว่าอย่าร้องไห้มาขึ้นไลฟ์อย่างนี้มัน มันไม่ใช่เรื่องเธอเราดังแล้วนะเนี่ยเราก็บอกอยู่ว่ามันมันไม่ได้เหมือนสองสามอาทิตย์ที่แล้วก่อนเราคบกันนะเนี่ยเราดังแล้วเธอมาทำงี้ได้ไง เธอตอบ พอดีเธอทำไปเพื่ออะไรเขารู้ว่าเธอเสียใจวีน่าแต่เราคุยกันจบแล้ววีน่าเราคุยกันจบแล้ว
ตอนแรก ไม่เธอฟังเขาดีตอนแรกเขาไม่ได้ร้องไห้เขาไม่ได้อะไรเลยแล้วทีเนี้ย ตอนแรกเขาเขาร้องไห้ก็จริงเขาร้องไห้ตอนที่เพื่อนเขาเอามาปลอบตอนแรกเขาไม่เขาคุยเขาไลฟ์สดดีๆเลยเขาไลฟ์สดคุยกับคนดีๆเลย
อืม
แล้วสักพักเพื่อนมาปลอบแล้วทีนี้เขาก็เลยร้องไปแล้วทีนี้เพื่อนบอกว่ามึงจะร้องทำไม คนดูเยอะนะเว้ยเขาก็เลยหยุดร้องแล้วทีนี้เขาก็เลย
ทอยเลิฟยังเจแฮสจัสทิปเปดห้าสิบบาท
เดินไปนั่งข้างนอก พอเขาเดิน
ฟอไอจีรักกันหน่อยครับพี่เลิฟไอจีชื่อขีดล่างตวยีทอย
พอ พอเขาเดิน พอเขาเดินไปข้างนอกแล้วเธอขอขึ้นมาพอดีเขาก็เลยเข้ามานั่งในห้อง
อืม
แล้วทีนี้เธอก็ตะคอกเธอก็ว่าเขาพอดีเขาก็เลยร้องไห้อีกรอบไง
เอา เขาไม่ได้ตะคอกไม่ได้ว่าเลยพูดดีๆ พูดดีๆครับ YOUNG J อันนี้แฟนผมพี่
เนี่ยอันนี้ อีกคนเนี่ย ไม่มี จริงๆแกไม่มีบทหรอก
เอออย่าด่ากันอย่าด่ากันเอาเป็นว่าเธอเธอลงเหอะได้ไหมแฟนคลับแฟนคลับแม่ง แฟนคลับแม่งด่าหมดแล้วเนี่ยเธอคือแบบมันไม่จบสักทีอ่ะคือเขาไม่ได้ทำงานเนี่ยเขาเสียเธอรู้ไหมเช่าสตูชั่วโมงละพันนะเนี่ย จ่ายไปห้าหกพันนะเนี่ยเธอวีน่าเธอคิดว่าตังค์มันหาง่ายเหรอ